สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับร้านอาตี๋วิกผมนะครับผมมาเจอกับผมนะครับอาตี๋และคุณแม่ของผมนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแฮร์พีชปิดผมบางนะครับผมขนาดความกว้างของแผ่นงานนะครับผมสิบเซนติเมตรนะครับขนาดลึกของแผ่นงานนะครับผม สิบสามเซนติเมตรนะครับความยาวเส้นผมอยู่ที่ห้าสิบเซนติเมตรนะครับผมยาวประมาณกลางหลังของเรานะครับผมจะเป็นงานทอมือนะครับผมหนังศีรษะเสมือนจริงนะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนแสกได้นะครับผมรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาผมบางประมาณกลางๆนะครับผมและต้องการเสริมผมให้หนาขึ้นเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการติดบนศีรษะให้ดูกันนะครับ ว่าแฮร์พีชปิดผมบางผมยาวนะครับติดยากลักษณะการติดนะครับผมจะเป็นกิ๊บป๊อกแป๊กนะครับผมไว้เกี่ยวกับเส้นผมของเรานะครับผม กิ๊บจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับผม แฮร์พีชปิดผมบางผมแท้นะครับสามารถสระทำความสะอาดได้สามารถไดหนีบม้วนทำ volume เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถย้อมทำสีใหม่ได้นะครับผมตัวงานนะครับผมจะเป็นสีน้ำตาลธรรมชาตินะครับผม หลังจากที่ผมติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะมาทำการหวีนะครับผมหวีเพื่อให้กลมกลืนกับเส้นผมของเรามากขึ้นนะครับผม อายุการใช้งานของสินค้านะครับผมเป็นปีๆนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเราดูแลรักษาด้วยนะครับถ้าเราดูแลรักษาดีเราก็ใช้ได้นานนะครับผม ถ้าเราดูแลรักษาไม่ดีเราก็ใช้ได้ไม่นานนะครับ ประมาณนี้นะครับหลังจากที่ว่าติดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดรอบทรงกันนะครับผม นี่นะครับความยาวประมาณกลางหลังเลยนะครับผมเสริมผมของเราให้หนาขึ้นได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับต้องการสอบถามเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้านะครับสามารถแอดไลน์หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอาตี๋และคุณแม่นะครับผมต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ